บัวดินค่ะเพื่อนๆมีสองสีสีเหลืองกับสีชมพูเนาะ แล้วก็มาดูโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนเล็กค่ะเพื่อนๆสีชมพูอ่อนๆแมลงก็บินมาชิมเกสรค่ะแมลงเสียงเรือค่ะเรือที่คลองคลองภาษีเจริญนี่แมงแมงแมงมาดูดน้ำหวานค่ะเพื่อนๆแมงก็ทำมาหากินเนาะคือการดูดน้ำหวานเราก็ทำมาหากินคือการทำงานของเรานะคะแล้วก็ทำคลิปส่งพี่มาร์คโอ้นกบินผ่าน <laughs> แวบหนึ่งค่ะนกบินผ่านบ้านยายฉ่ำจะมีนกมีอะไรเยอะแยะมากเลยค่ะแถวนี้ ดอกเข้าพรรษาก็มีค่ะเพื่อนๆดอกเข้าพรรษาจะออกดอกเฉพาะหน้าเข้าพรรษาค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็จะออกพรรษาแล้วเนาะก็จะหมดหน้าดอกเข้าพรรษาแล้วค่ะทีนี้ มาดู อันนี้อะไรเนาะเขาเรียกอะไรเนาะแต่ก่อนฮิตมากเลย มาดูพังพวยสีขาวค่ะเพื่อนๆสีขาวบริสุทธิ์สวยงามมากเลย สีขาวบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็มีมีสีบานเย็นแซมด้วยค่ะเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องตามธรรมชาติเนาะว่ากันไปเนาะคนชอบต้นไม้ดอกไม้เนาะเพื่อนๆ